ของความมันความหอมเนาะเวลาทานครับ
ค่ะค่ะ
สามสามสไตล์เลยนะครับเนี่ยที่นี่ตั้งเป็นยำเดอะร็อค
ค่ะ
มันเป็น signature ของที่นี่เลยนะครับจะว่าอย่างนั้นก็ได้ เพราะว่าใช้เต้าหู้แทนถั่วพูนะครับ เพราะว่ารูปทรงคล้ายกันว่างั้นเถอะ
ค่ะค่ะ
นะฮะแล้วก็มีการใส่ถั่วแปรหล่อด้วย
ค่ะ
ถั่วนี้จะกรุบกรอบนิดนึงนะครับ เวลาเราเราทานจะกรุบกรอบนะครับ
ค่ะ ประกอบนิดนึง
แล้วก็ตามด้วยอะไรครับ
ลายเสือ
ถั่วลายเสือ อืม อันนี้ก็จะเป็นลักษณะของความมันความหอมเนาะเวลาทานครับ
ค่ะค่ะ
สามสามสไตล์เลยนะครับเนี่ย
อันนี้คือขิง
เป็นเรื่องของความนุ่มนะครับ ความกรุบกรอบ ความมัน ใส่ขิงด้วย
ค่ะ ค่ะใส่ขิงด้วย
เหมือนเติมความเผ็ดร้อนยังไงก็ไม่รู้
กระเทียมเจียวค่ะ
กระเทียมเจียว
ค่ะต้องใส่ด้วยกัน
อ๋อ
กลิ่นมันจะได้หอม
ครับ จากนั้นก็ปรุงรสนะครับ
ค่ะ
ตามชอบก็มีเกลือนะครับมีผงปรุงรสอะไรก็ใส่เข้าไปตามที่ชอบนะครับ
เกลือเกลือ
โอเคคลุกเคล้ากัน ยำเดอะร็อกนะครับ อันนี้คือยำเดอะร็อก
มีเสียงแบบล็อกๆอะไร
นั่นน่ะสินั่นน่ะสิ
เวลายำนะ
ผมกำลังพยายามจะจินตนาการรสชาติสุดท้ายที่มันออกมา
ค่ะ
ว่าเอ๊ะมันจะมีรสชาติยังไงนะสำหรับตัวนี้ เอ๊ะเดี๋ยวนะครับ เราไม่ได้ใส่พริกเลยนะครับ ใช่ไหม
ไม่มีค่ะไม่มีพริกค่ะไม่มีพริกอันนี้จะไม่มีพริกเลยค่ะ
ไม่มีพริกด้วย อืม แสดงว่าในความหมายของคำว่ายำนะที่นี้ก็คือการคลุกเคล้ามันนะครับผสมผสานมัน
ค่ะ
ปกติถ้าจินตนาการผมก็คือถ้ายำนี่ก็ต้องออกเผ็ดๆเปรี้ยวๆด้วยอะไรอย่างนี้อืม
ค่ะค่ะ แต่อันนี้จะไม่มีพริกเลย
อันนี้ไม่มีพริกเลยครับ
ค่ะ
โอเค
ยำง่าย
จริงๆมันหอมทั้งตัวเต้าหู้นะครับ
ๆค่ะ
แล้วก็หอมกระเทียมด้วยนะตอนนี้นะ
ค่ะ ค่ะ
เออกลิ่นมันนำมาเลยครับ กลิ่นมันนำมาเลยทีเดียวนะครับ โอเค เดี๋ยวผมขออนุญาตลองชิมนะครับ ต้องเลือกให้ครบ มีถั่วทั้งสองอย่างนะครับ มีเต้าหู้ด้วย มีขิงด้วย เอาส่วนผสมให้ครบ ครบแล้วครับ ลองดูครับ อย่างที่บอกเลยครับ ทั้งนุ่ม กรอบแล้วก็มัน แล้วก็รสชาติขิงเนี่ยมันตามมาตอนสุดท้ายเลย นะครับ ได้ได้อีกฟินอีกรูปแบบหนึ่งเลยครับ ในในความรู้สึกของการกินครับ
ค่ะ
พูดได้เลยว่านี่ก็คือยำอีกรูปแบบหนึ่งยำเดอะร็อกนั่นเองนะครับ